ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผมพาไปดูความคิดเห็นของอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรกันหน่อย เมื่อวานนี้ครับ มีการเสวนาผ่านทางคลับเฮาส์นะฮะ
อ่าก็เลยจะถามคุณโทนี่ต่อว่ามาตรการเยียวยาที่ออกมา
เนื้อหาก็ดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิม บางช่วงบางตอนคุณทักษิณพูดถึง
คุณโทนี่มองว่ายังไงฮะมาตรการเยียวยาที่ออกมาเช่น
มาตรการล่าสุดที่รัฐบาลสั่งให้มีการปรับสูตรวัคซีน
สามพันห้าพันผู้ประกอบการ ให้รายละสามพันไม่เกินสองร้อยราย
คุณทักษิณบอกแบบนี้นะครับ
มันเพียงพอไหมครับ
แม้ว่าขณะนี้ประเทศไทยมีคำสั่งให้ล็อกดาวน์ในบางพื้นที่
ที่จะจังหวะนี้จังหวะ
คือ
แต่การฉีดวัคซีนก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด
บางทีเนี่ยเลี้ยงอาหารแก้บนดีกว่าไม่เลี้ยง
และมองว่าการฉีดวัคซีนแบบสลับชนิดกันที่รัฐบาลเพิ่งจะประกาศออกมา
คือมันมันมีน้อย
อาจจะเป็นการรักษาหน้าของรัฐบาล เพราะว่าวัคซีนสั่งมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ไม่อยากให้ประชาชน มาเป็นเหมือนหนูทดลองอ่ะคุณทักษิณว่าแบบนี้ลองฟังดูฮะ
อืม
เดาได้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ save face คือไว้หน้า คนที่สั่งซีโนแวคมาแล้วมันใช้การไม่ค่อยได้ อย่างที่สองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะซีโนแวคก็ฉีดไปแล้ว
อืม
แอสตราก็มีอยู่แต่แอสตราก็ไม่ได้สิบล้านตามเป้าหมายหรอกนะครับที่บอกว่าอีกหกสิบห้าล้านโดสภายในหนึ่งปีเนี่ยมันก็ไม่ได้สิบล้านโดสเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเอาเอาผสมก็แล้วกัน
อืม
จะได้ save face กันทุกฝ่ายแต่ว่ามันปัญหาคือว่า วันนี้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อเนี่ย รู้ไหมว่ามันใช้ได้หรือยังมี research มีอะไรได้ทดลองหรือยังหรือว่าหมอทั้งหลายทดลองแล้ว นะหรือท่านนายกประยุทธ์ได้ทดลองแล้วพอเห็นมีรูปถ่ายฉีดวัคซีนสี่สี่รูปนี่นะ ไม่รู้ว่าตกลงใครทดลอง อันนี้อย่าเอาประชาชนส่วนใหญ่มาเป็นหนูทดลอง ในเมื่อเรายังไม่รู้ว่ามันใช้ได้เปล่า คือผมไม่ว่านะไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าอยากจะให้รอบคอบท่านเองว่าถ้าเราจะใช้
นอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ถึงสูตรวัคซีนล่าสุดแล้ว มีการแนะนำแนวทางในการหาวัคซีน mRNA เข้าประเทศไทยด้วยนะฮะ
หรือพูดง่ายๆก็คือพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาเหล่านี้นะคะ คุณทักษิณเสนอว่าจริงๆเราสามารถติดต่อไปยังประเทศที่เขามีสต็อก แต่อาจจะใกล้หมดอายุได้ ติดต่อไปแล้วใช้ในลักษณะของการขอแลกเข้ามาค่ะ
อืม
แลกเข้ามาแล้วก็เร่งฉีดให้กับคนในประเทศไทยก่อน และเมื่อประเทศไทยเราได้วัคซีนเหล่านี้มาก็ค่อยเอาไปคืนเขา
ครับ
เหล่านี้ก็จะทำให้เรามีวัคซีน mRNA ที่มีประสิทธิภาพ ฉีดให้กับประชาชนได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ถ้าสมมติท่านเซ็นไฟเซอร์แล้วนะ สมมติเซ็นเรียบร้อยละสั่งซื้อใบสั่งซื้อเรียบร้อยมาละ แต่เขาบอกว่าจะส่งอีก สี่ห้า เดือนข้างหน้า ท่านเดินทางไปเลยนี่ ส่งคนไปเลย ไปสิงคโปร์คุณมีไฟเซอร์เหลือไหมผมขอยืมก่อนได้ไหมล้านโดสเดี๋ยวของผมมาเดือนนี้ผมส่งคืนให้ล้านโดสเพราะว่าที่มีสต็อกเนี่ยบางทีมันใกล้จะหมดอายุ เขาให้เรามาใช้ก่อนดีกว่ามันเป็น win-win ทั้งคู่เหมือนกับที่ เกาหลีใต้เนี่ย ไปขอยืมจากอิสราเอลมา นะอิสราเอลเขาสั่งมาเยอะ เกาหลีใต้ก็ยืมมาไม่ต้องซื้อขายกันหรอกเดี๋ยวเขาซื้อเขาซื้อมาได้แล้วเขาก็ส่งไปเปลี่ยน เนี่ยมันของอย่างนี้มันทำกันได้มันคือเล็กๆน้อยๆพวกนี้ มันเป็นศิลปะเราจะต้องมานั่งคือเราอย่าไปคิดว่าเรายิ่งใหญ่ ใครก็ต้องมาหาเราหรือไม่เราถูกระเบียบกันไว้เราทำอะไรไม่ได้วันนี้มีพรกฉุกเฉิน วันนี้คุณสามารถทำอะไรที่เป็นฉุกเฉินได้เยอะแยะ
อ่ะผมย้ำนะฮะว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นของคุณทักษิณเท่านั้นนะครับทีนี้มีคนถามคำถามเข้าไปในขณะที่เขาเสวนาผ่านคลับเฮาส์เขาบอกว่าคุณทักษิณครับคุณทักษิณ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าอย่างร้านอาหารเนี่ยไปบอกเขาว่า
พร้อมไหมที่จะกลับมาเป็นนายก
ถ้าคุณไม่เจ๊งนะ
เพื่อมาช่วยประเทศไทย คุณทักษิณจะตอบว่ายังไงไปฟังพร้อมกันฮะ
คุณยัง แล้วคุณไม่ปิดร้านเนี่ยไม่ส, สติปัญญา แล้วก็ สุขภาพร่างกายพร้อมไหมพร้อม แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นนายกหรอกครับวันนี้แค่นายกเขาใช้ผมบอกว่าพี่พี่ ผมขอปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้หน่อยนะผมก็ work from Dubai โดยที่ไม่ต้องไปเป็นนายกกับเขาก็ได้ แล้วผมก็ยินดีช่วย ช่วยเลยครับเพราะว่าตู่เขาเป็นรุ่นน้องผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาคุยกับผมเขา ซูมคุยกับผมก็ได้หรือโทรศัพท์คุยก็ได้ปรึกษากันได้เงินเดือนก็ไม่เอาฮะ ค่าโทรศัพท์ก็ออกเองด้วย
นี่
อืม
คุณทักษิณบอกว่าพร้อมที่จะ work from Dubai ยินดีจะช่วยเพราะว่านายกตู่ก็เป็นรุ่นน้องของผมซูมคุยกันก็ได้หรือจะโทรมาปรึกษาก็ได้
ค่ะ
พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ และนอกจากนี้เห็นบอกว่ามีการแย้มๆนะฮะว่าอาจจะมีข่าวดีกลับมาประเทศไทยและคุณทักษิณเองก็มีการทำนายเอาไว้ว่านายกประยุทธ์น่าจะต้องยุบสภาไม่เกินมกราคมนี้
แต่ไม่ใช่ว่าอย่างร้านอาหารเนี่ยไปบอกเขาว่า ถ้าคุณไม่เจ๊งนะ แล้วคุณไม่ปิดร้านเนี่ย สรุปแล้วว่า ไอ้ที่เขาไม่ปิดเนี่ยเขา
อืม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันการเมืองที่เอามาฝากก็แล้วกัน
พยายามจะบอกว่า
ค่ะ
นะเพราะหลายคนอาจจะไม่ได้เล่นคลับเฮาส์กันเอามาฝากกัน
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ